โอ้ย แจ่วอะ แจ่วบอง บักม่วงสดๆ คำใหญ่ๆ แจ่วบองปลาแดก มาแต่บ้าน แซ่บคักพี่น้อง คุยเลย คุยตอนปลาแดก อืม ม่วงก็สดสด ยายเฮ็ดให้ว่างอันสาวน้ำมนต์สิลงมาจากกรุงเทพพี่น้องคะ แจ่วแจ่วบอง มากินกับม่วงแซ่บคัก อืม เข้ากันคักขนาด อืม มีตอนพร้อมเด้ โอ้ย อืม ปลาแดกน้อยพี่น้องคะ ก็บักม่วงแบบ เข้ากันอย่างขนาดเลย ดึงหูออกก็บ่ออกแบบนี้นะ คุยตอน อืม แซ่บบักคัก หาตอนปลาแดกก่อน โอ้ย โอ้ จิมาตอนใหญ่เห็นเนาะบัดนี้เนาะ ตอนใหญ่โพดพี่น้อง ใจก็อยากซดพู้นแหละ เบิ่งคือตอนนี้คือทรงคืออยู่ อืม อืม ให้เป็นบ่วงพี่น้อง ตัก แซ่บเลย อืม